ขอกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพี่วันนี้กลับมาพบกับทางช่องเราเช่นเคยนะครับพี่ใจรักพระเครื่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพี่เป็นวันเลือกตั้งนะครับสิบสี่พฤษภาคมนะครับพี่พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพี่ อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์นะครับอย่านอนทับสิทธิ์กันนะครับพี่ๆเพื่อประเทศชาติ และเพื่อประชาธิปไตยของประเทศเรานะครับเดี๋ยวมาเริ่มรายการที่หนึ่งกันดีกว่านะครับพี่อ่า รายการที่หนึ่งนะครับพี่เป็นพระปุหนังนะครับจังหวัดอยุธยานะครับพี่เป็นพระเนื้อชินเงินนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อชินเงินนะพี่นะ พระสวยเก่านะครับพี่พระสวยเก่าสมบูรณ์นะครับพี่องค์นี้พี่เก่าๆสวยๆเลยพี่เนี่ยอ่าพี่ดูนะพระสวยสมบูรณ์มีความเก่ามากนะครับพี่ องค์นี้ถือว่าเป็นพระที่สวยสมบูรณ์นะครับพี่เป็นพระที่สวยสมบูรณ์นะครับแล้วเป็นเนื้อชินเงินด้วยพี่แบบนี้เลยนะครับพี่ องค์นี้นะครับพี่เป็นพระปุหนังจังหวัดอยุธยานะครับพี่เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับเอาไปเก้าร้อยบาท ต่อมารายการที่สองนะครับรายการที่สองนะเป็นพระเอ่อกุวัดพับนะครับพิมพ์วันทาเสมานะครับพี่เป็นพระเนื้อผงนะครับอ่าเป็น เนี่ยพระเอ่อพุทธรูปยืนแบบนี้นะครับพี่เป็นพระพุทธรูปยืนแบบนี้นะครับพระเก่าสวยเนื้อแห้งจัดๆเลยนะครับพี่ดูมวลสารต่างๆนะครับ ดูเม็ดแร่มวลสารนะครับพี่สวยงามนะครับพี่พระเนื้อแห้งๆเก่าๆเลยครับ พระสวยเนื้อเก่านะครับพี่อ่าองค์นี้นะครับพระวัดพับนะครับพี่ พิมพ์วันทาเสมานะครับเอาไป แปดร้อยบาทนะครับพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับพี่รายการที่สามนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับเขียนว่าวัดสตือนะครับพี่เขียนว่าวัดสตือนะครับองค์นี้เป็นพระแท้ที่ดูง่ายมากนะครับพี่เป็นพระแท้ที่ดูง่ายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อเอ่อพิมพ์ทรงนะครับพี่เป็นพระเกศนะครับเป็นเส้นซุ้มนะครับพี่มีความคมชัดสวยงามนะครับพี่อ่าดูวงแขนนะครับพี่วงแขนคมชัดลึกนะครับพี่คมชัดลึกแล้วแล้วพี่ดูด้านหลังนะครับพี่เขียนว่าวัดสตือแบบนี้นะพี่แล้วพี่ดูนะครับมีเม็ดพระ เอ่อมีเส้นผมด้วยนะพี่อ่ามีเกศาด้วยนะครับมีเส้นเกศาด้วยนะครับพี่พระเก่าสวยนะครับพี่องค์นี้พี่สมเด็จวัดสตือนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับทักเข้ามาได้เลย ต่อมานะครับพี่รายการที่สี่นะครับเป็นพระเอ่อหลวงพ่อโตนะครับกุบางกระทิงนะครับพี่องค์นี้เอ่อเนื้อสวยนะครับเก่านะครับพี่เนื้อสวยเก่านะครับแล้วพระมีมีคราบรักเดิมๆด้วยพี่ มีคราบรักเกาะติดด้วยพี่แล้วพี่ดูเนื้อดิพระในเนื้อโอ้โหแบบว่า เก่าๆเลยนะพี่นะพระเนื้อเก่าๆสวยๆเลยพี่ <coughs> ข้างหลังเนี่ยเป็นรอยปาดไม้นะพี่นะเป็นรอยปาดไม้นะครับแล้วพี่ดูมวลสารต่างๆนะครับพี่พระสวยเก่านะครับ แต่ดูเม็ดแร่ต่างๆนะพี่สวยสมบูรณ์นะครับพี่สำหรับองค์นี้พี่อ่าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับพี่หลวงพ่อโตกุบางกระทิงนะพี่เอาไปแปดร้อยบาท รายการต่อมานะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับพี่เขียนว่าที่ระลึกใน งานบำเพ็ญกุศลถวายหลวงพ่อนะครับพี่หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำสวยๆนะครับพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงสวยๆนะครับพิมพ์ทรงคมชัดลึกนะครับพี่ พิมพ์ทรงคมชัดลึกนะครับพี่เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ เหรียญนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่มีร่องรอยการจานมือนะครับมีรอยจานมือนะพี่นะเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ รายการต่อมานะพี่นะเป็นพระปิรันนะครับพี่อันนี้ไม่ทราบที่จริงๆนะครับเป็นพระปิรันไม่ทราบที่นะพี่นะเนี่ยอยู่ในซุ้มประตูแบบนะพี่พระเก่านะครับพี่พระเก่าเนื้อเขียวๆเลยพี่ พระเก่าเนื้อเขียวๆเลยนะพี่นะแล้วดูขอบด้านข้างนะครับมีรอยเอ่อเหมือนเป็นรอยแบบ เนี่ยรอยอ่ะเขาเรียกรอยอะไรพี่รอยกดนะพี่นะเป็นรอยการกดแม่พิมพ์นะครับพี่องค์นี้เอาไปห้าร้อยบาทนะครับพี่เป็นพระปิรันนะครับไม่ทราบพี่เอาไปห้าร้อยบาทแล้วกันครับ รายการต่อมานะเป็นพระเนื้อดินนะครับกุวัดลิงขบนะครับพี่เป็นพระเนื้อดินนะครับ พระเก่าสวยนะครับพี่เนื้อแห้งนะครับแล้วพี่ดูเม็ดมวลสารต่างๆนะครับเม็ดแร่เม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับพี่ที่อยู่ในเนื้อพระนะพี่พระเก่าสวยมากนะครับพี่องค์นะพี่ดูแล้วมีรอยงัดนะครับพี่มีรอยงัดใต้ใต้ฐานพระนะครับแล้วพี่ดูเนื้อนะพี่ดูเม็ดแร่มวลสารต่างๆนะครับมีความสวยงามมากนะพี่นะ องค์นี้มีความสวยงามมากนะพี่ เอาไปแปดร้อยบาทนะครับพระกุวัดลิงขบนะพี่เอาไปแปดร้อยบาท ต่อมานะเป็นเหรียญเอ่อ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับพี่เป็นเหรียญเก่านะครับพี่เป็นเหรียญเก่านะครับสองสี่กว่านะครับพี่สองสี่กว่านะครับและเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับพี่สภาพเก่าสวยๆนะครับสภาพเก่าสวยๆนะพี่เหรียญเนื้อทองแดงห่วงเชื่อมข้างกระบอกแบบนี้เลยนะพี่นะเหรียญเอ่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับพี่อ่าเหรียญเก่าสวยสมบูรณ์นะครับเหรียญเก่าสวยสมบูรณ์นะครับพี่ เหรียญนี้เอาไป หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับเอาไป หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะจ๊ะพี่ รายการต่อมานะเป็นพระเอ่องบน้ำอ้อยนะครับของหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพี่ องค์นี้เป็นพระเอ่อเนื้อตะกั่วเก่านะครับเนื้อตะกั่วเก่าอายุเนี่ยเป็นร้อยปีนะครับพี่หลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับจังหวัดสุพรรณนะครับพี่พระเก่าเนื้อแห้งๆสวยๆนะพี่ตะกั่วเนื้อสวยๆนะพี่หลวงพ่อเนียมนี่เกจิยุคเดียวกับสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับอ่าอันนี้อยู่สุพรรณบุรีนะครับพี่องค์นี้เอาไป หนึ่งพัน บาทแล้วกันครับพี่เอาไป หนึ่งพัน บาทแล้วกันครับพี่ รายการต่อมานะครับเป็นเอ่อพระกุวัดพลับนะครับพี่อ่าเป็นเอ่อพิมพ์ตุ๊ก ตุ๊กตาเล็กนะครับพี่เป็นตุ๊กตาเล็ก วัดพับนะครับกุกระรอกขาวนะครับพี่พระเนี่ยเนื้อแห้งนะครับพี่เนื้อแห้งสวยงามนะครับ องค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทพอพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทพอพี่แล้วพี่ดูเนื้อนะพี่เนื้อเก่าสวยนะครับเนื้อเก่าสวยมากนะครับพี่องค์นี้พี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทพอครับ รายการต่อมานะเป็นพระเอ่อรูปหล่อหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับเนื้อตะกั่วนะครับพี่อ่าเป็นรูปหล่อ ปั๊มนะครับพี่เป็นพระปั๊มหลวงพ่อเพชรนะครับยุค สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับพี่เนี่ยวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรนะครับองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วเก่านะพี่เนื้อตะกั่วเก่านะครับและมีความหายากนะครับพี่พระแบบนี้ค่อนข้างหายากมากนะครับพี่ พระเก่าเนื้อสวยนะครับพระเก่าเนื้อสวยดูคราบไข่นะครับพี่เป็นธรรมชาติสุดๆนะครับสำหรับองค์นี้พี่พิมพ์ทรงถูกต้องสวยงามชัดเจนนะครับ องค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทพอนะจ๊ะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทพอนะฮะ รายการต่อมานะเป็นพระเนื้อชินนะครับพี่เป็นพระเนื้อชินอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับ ไม่ทราบที่ว่าเป็นที่ไหนนะพี่นะแต่พระเก่านะครับพระเก่าแล้วมีร่องรอยการใช้มานะครับพี่คราบไขต่างๆนะพี่ขึ้นนะครับคราบไขขึ้นเลยนะพี่นะตามเนื้อพระนะพี่ดูดิ เนี่ยคราบไขต่างๆขึ้นนะครับ และพระเนื้อสวยด้วยพี่พระเนื้อสวยนะครับข้างหลังเป็นรอยหลัง ลายผ้าแบบนี้เลยนะพี่นะหลังลายผ้าแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้เอาไปห้าร้อยบาทนะครับพี่เอาไปห้าร้อยบาท รายการต่อมานะเป็นเหรียญพุทธซ้อนนะครับหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้นะครับพี่เหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับอ่าเป็นเหรียญพุทธซ้อนนะครับสภาพสวยนะครับพี่สภาพสวยนะครับเหรียญคมนะครับพี่เหรียญคมมีมิตินะครับ อ่าดูนะครับรอยตัวตัดนะพี่นะรอยตัวตัดดูด้านหลังนะครับดูยันนะครับเส้นสายลายยันต่างๆมีความสวยงามชัดเจนนะครับพี่เหรียญพุทธซ้อนนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับพี่เนื้ออัปปาก้านะพี่เหรียญนี้เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะจ๊ะพี่ ต่อมานะเป็นพระเนื้อดินนะครับพี่ท้าวเวสสุวรรณนะครับอันนี้เป็นเนื้อดินนะพี่นะไม่ทราบที่ว่าที่ไหนนะครับ ไม่ทราบที่ว่าเป็นที่ไหนนะครับพี่แต่พระเก่านะครับดูคราบรานะพี่ดูมวลสารนะครับคราบราดูดูพิมพ์นะพี่ คมชัดลึกนะครับ คมชัดลึกนะครับพี่แล้วพระเนื้อสวยมากพี่พระเนื้อสวยมากนะพี่นะ องค์นี้นะพี่ องค์นี้เอาไป เจ็ดร้อยบาทพอพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทพอนะจ๊ะพี่ รายการต่อมานะเป็นเหรียญเอ่อสองหน้านะพระพุทธโสธรนะพี่นะเป็นพระปั๊มนะครับยุค สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับพี่ยุค สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะเป็นพระปั๊มพิมพ์สองหน้านะครับหลวงพ่อโสธรนะครับพี่พระเก่าสวยๆนะครับพระเก่าสวยๆนะพี่องค์นี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับ องค์นี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับพี่พระสองหน้าหลวงพ่อโสธรพี่เอาไป หนึ่งพัน บาท ต่อมานะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพี่ก้น เอ่อก้นลายเซ็นนะครับพี่ เนื้อนวะนะครับสวยๆนะพี่พี่ดูดิ ดูโค้ดนะครับที่ตอกลงไปนะพี่ชัดเจนนะครับแล้วยาขัดแดงๆเลยนะพี่นะองค์นี้นี่ยาขัดแดงๆเลยนะหลวงปู่ทวดองค์นี้พี่สวยนะครับพระสวยเก่านะครับพี่องค์นี้พระสวยเก่านะครับเป็นหลวงปู่ทวดก้นลายเซ็นนะพี่โอ้โหวัดช้างให้นะครับ องค์นี้พี่เอ่อมีกิ่งนะครับพี่องค์นี้มีกิ่งนะครับ พระเก่าสวยนะครับยาขัดแดงๆเดิมๆยังอยู่เลยนะจ๊ะพี่องค์นี้เอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับองค์นี้เอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ รายการต่อมานะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะครับวัดพระญาตินะครับพี่อ่าอันนี้เป็นเหรียญทรงกลมนะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะครับพี่เป็นเหรียญทรงกลมสภาพสวยๆนะพี่เหรียญยันคมๆนะพี่เออเหรียญยันคมๆนะพี่นะแล้วดูใบหน้าใบตาหลวงพ่อนะครับพี่คมชัดลึกมาก คมชัดลึกมากนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะครับวัดพระญาตินะครับพี่เป็นเหรียญทรงกลมนะครับเหรียญนี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะพี่เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญที่ระลึกในงาน ศพนะครับพี่พระครูธรรม เสนเสนานนะครับพี่อ่าเนี่ยเดี๋ยวผมลองลงกล้องอีกทีดีกว่า เนี่ย พระครูธรรม เสนาน นะครับพี่ในงานศพนะครับพี่เป็นเหรียญที่ระลึกในงานศพสองสี่เจ็ดสองนะครับข้างหลังเป็นยันสี่เหลี่ยมแบบนี้พี่ ข้างหลังเป็นยันสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับเสาเก่าๆสวยๆนะพี่เหรียญเก่าๆสวยๆนะพี่เนี่ยแล้วดูรอยตัดข้างนะครับพี่ ร่องรอยการปั๊มข้างเนี่ยองค์นี้เป็นปั๊มข้างกระบอกเลยนะครับพี่เป็นปั๊มข้างกระบอกเก่าๆสวยๆเลยพี่ เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับเหรียญที่ระลึกในงาน เอ่อศพนะครับเนี่ยพระครูธรรมเสนานีนะครับพี่เสนานีนะเอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับพี่เหรียญเก่าสวยนะครับ ต่อมานะครับเป็นพระพุทธชินราชหล่อนะครับหลังแบบว่าหลังเป็นรอยตะไบแบบนี้พี่หลังเป็นเบอร์ตะไบหยาบๆแบบนี้พี่เป็นเหรียญหล่อวัดสุทัศน์นะครับชินราชครึ่งซีกนะครับพี่แบบนี้เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับวันนะออก เอ่อเหลืองอมเขียวนะครับพี่เหลืองอมเขียวนะครับและดูการแทงตะไบนะครับพี่ ร่องรอยการแทงตะไบนะพี่โอ้โหสวยงามนะครับพี่เป็นศิลปะสวยงาม สองพันสี่ร้อย กว่านะครับองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทพอพี่ชินราชครึ่งซีกวัดสุทัศน์นะครับเอาไปแปดร้อยบาทพอพี่ รายการต่อมานะเป็นเหรียญเอ่อ พระปิดตานะครับพี่เอ่อเขียนว่าเหรียญเก่าวัดหนองม่วงอะพี่อ่าเป็นเหรียญวัดผูกเอ่อเป็นเหรียญที่ระลึกผูกพัทธสีมานะวัดหนองม่วงนะครับพี่เหรียญเก่านะพี่เหรียญเก่าอยู่ใน เอ่อรูปทรงเสมาแบบนี้พี่อ่ารูปทรงเสมาแบบนี้พี่แล้วพี่ดูร่องรอยการใช้นะครับคราบเหงื่อคราบไคลนะครับตัวหนังสือเส้นสายลายยันนะครับพี่มีความคมชัดนะครับเหรียญเก่าสวยงามนะครับพี่เอาแบ่งปันพี่เอาไป หนึ่งพัน บาทแล้วกันครับเอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ รายการต่อมานะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นสองนะครับพี่องค์นี้เป็นพระหล่อโบราณนะครับเนื้อจัดนะครับคาบเบ้าชัดเจนนะครับพี่ คาบเบ้าเขียวๆนะชัดเจนเลยพี่ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะพี่นะองค์เนี้ย อ่าวันนี้เอามาแบ่งปันเช่นเคยนะครับองค์นี้เอาไป หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ คาบเบ้าดำๆนะพี่เนี่ยคาบเบ้าชัดเจนนะเอาไป หนึ่งพันสี่ร้อย บาทแล้วมีข้างประกบแบบนะพี่เอาไป หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นสองนะครับ ต่อมานะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับปวโรนะครับพี่อ่าจังหวัดนครปฐมนะครับอันนี้เป็นเหรียญเนื้อตะกั่วนะครับเป็นเหรียญแท้ด้วยพี่เป็นเหรียญแท้ดูง่ายๆด้วยพี่วัดกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับสองห้าห้าสี่นะครับพี่แล้วดูโค้ดนะโค้ดพอพานชัดเจน โค้ดพอพานชัดเจนเหรียญนี้เอาไปห้าร้อยบาทพอพี่เหรียญหลวงปู่แพ้วเอาไปห้าร้อยบาทพอพี่ ต่อมานะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะครับพี่เป็นเหรียญหล่อเอ่อพิมพ์ทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับข้างหลังเป็นหลังยันแบบนี้นะพี่นะคาบเบ้าแน่นๆเลยพี่คาบเบ้าแน่นๆเลยพี่นะองค์นี้สวยนะครับหล่อโบราณสวยๆนะพี่เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะครับเอาไปเก้าร้อยบาทนะครับพี่พระเก่าสวยสมบูรณ์นะครับ ต่อมานะครับพี่เป็นพระลีลาเชยคางนะครับพี่อันนี้น่าจะเป็นทางกำแพงเพชรนะครับ อ่าละแล้วพี่ดูนะครับพี่คราบกรุนะครับพี่ดูคราบกรุนะครับพี่เนี่ยเป็นคราบขี้กรุเลยนะพี่นะเป็นดินนะพี่เป็นคราบขี้กรุนะพี่แล้วดูพวกเอ่อลาดำนะครับคราบราดำนะครับพี่ชัดเจนนะพี่นะ พระเก่าสวยๆนะพี่เป็นคราบราดำนะพี่ สวยๆเลยพี่นะคราบราดำแน่นๆคราบกรุแน่นๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะครับเป็นพระลีลาเชยคางนะพี่นะเอาไป เจ็ดร้อยบาทแล้วกันครับพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาท ต่อมานะเป็นจอบใหญ่นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่องค์นี้สภาพเก่าปึกเลยพี่เนื้อเก่าปึกเลยนะพี่นะแต่ไม่ได้สวยสมบูรณ์เท่าไหร่ ไม่ได้สวยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับแต่พระเนี่ยได้เนื้อเก่ามากนะพี่นะ ได้เนื้อเก่าๆเลยพี่ได้เนื้อเก่าๆแล้วเป็นปากปิงนะพี่ ดูนะครับเหรียญเนี่ยจะเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับข้างหลังนะพี่แล้วข้างใต้ฐานเนี่ยจะมีรอยช่อเก่านะครับ จะมีรอยตัดช่อเก่านะครับพี่สำหรับจอบองค์นี้เอาไปเก้าร้อยบาท เอาไปเก้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่ ต่อมานะเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับหลวงปู่ทิมนะครับวัดระหารไร่นะครับพี่อายุเก้าสิบห้าปีนะครับวัดระหารไร่นะครับพี่เหรียญเนื้อทองแดงนะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะจ๊ะพี่สภาพสวยสมบูรณ์นะจ๊ะพี่อ่าเหรียญนะพี่ดูโค้ดนะครับชัดเจนเหรียญมีโค้ดชัดเจนนะครับเจริญพรล่างนะมีโค้ดนะพี่สวยๆพี่อ่าเหรียญนี้เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่ รายการต่อมานะเป็นเหรียญเอ่อ เข้าส่วนเรียรายการกุศลอ่าเกาะสีชังนะครับพี่เหรียญเก่าปั๊มข้างกระบอกแบบนี้พี่เป็นรูปรอยพระพุทธบาทนะเป็นเหรียญรอยพระพุทธบาทนะวัดไอเกาะสีชังนะครับพี่เป็นเหรียญยุค สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะพี่ สวยๆเลยพี่เอาไปเลี่ยมใช้พุทธคุณกันนะเอาไปเลี่ยมไปใช้พุทธคุณกันนะครับพี่อ่าเนี่ย พระพุทธบาทเกาะสีชังนะครับพี่สวนเลี่ยลายนะพี่เหรียญนี้เอาไป หนึ่งพัน บาทพอพี่เอาไป หนึ่งพัน บาทพอพี่ ต่อมานะเป็นเหรียญเก่านะครับสองสี่ห้าเก้านะพี่รูปทรงหัวใจนะครับ อ่ารูปทรงหัวใจแบบนี้พี่แล้วดูนะข้างเป็นข้างกระบอกนะครับพี่แล้วเชื่อมห่วงสวยๆเลยพี่เชื่อมห่วงสวยๆเลยพี่นะดูนะครับพี่เป็นรอยเชื่อมห่วงเก่านะครับแล้วดูยันนะครับพี่เส้นสายลายยันนะพี่คมชัดเป๊ะเลยนะพี่นะ คมชัดเป๊ะเลยนะพี่นะอ่าเหรียญนี้ก็เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับพี่สองสี่ห้าเก้านะพี่เก่าๆสวยๆนะพี่เอาไป หนึ่งพัน บาท รายการต่อมานะเป็นพระกิ่งนะครับพี่พระกิ่งเนื้อทองผสมนะครับอันนี้เก่ามากนะครับพี่ดูใต้ฐานนะครับความเก่านะพี่ดูดิ เนี่ยเป็นพระแท้ดูง่ายๆนะครับพี่เป็นพระแท้ดูง่ายๆแล้วพระเก่ามากพี่พระเก่ามากพี่แล้วมีอุดเนี่ยที่สะโพกนะพี่อุดที่สะโพกนะครับแล้วดูนะครับความเก่าของเนื้อพี่ เก่านะครับแล้วกิ่งดังนะพี่กิ่งดังนะพี่องค์นี้เอาไปหกร้อยบาทนะครับสภาพช้ำๆนะพี่เอาไปหกร้อยบาท รายการต่อมานะจ๊ะพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวสองนะครับเนื้อนวะนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับพี่ดูโค้ดนะครับชัดเจนนะพี่นะโค้ดต่อลงไปแบบนี้พี่ชัดเจนสวยงามนะครับพี่พระเก่าสวยสมบูรณ์นะครับไม่ผ่านการใช้เลย องค์ นี้ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับพี่อ่ะองค์นี้เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะกันครับ เนื้อนวะนะพี่เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่ รายการต่อมานะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่เหมือนเป็นสายวัดกลางบางแก้วนะเป็นพระเนื้อผงยาป่ะพี่น่าจะเป็นพระเนื้อผงยาจินดามณีนะพี่นะเนี่ยพระเก่าเนื้อแห้งๆนะพี่พระเก่าเนื้อแห้งๆนะครับสายวัดกลางบางแก้วนะครับพี่ สายวัดกลางบางแก้วแน่นอนนะครับพี่แบบนี้พี่ เนี่ยพี่ดูคราบไขต่างๆนะเป็นพระแท้ดูง่ายๆนะพี่นะเป็นพระแท้ดูง่ายๆนะพี่นะอาจจะเป็นหลวงปู่บุญหลวงปู่เจือ หรือว่าหลวงปู่กลิ่นพี่ต้องไปดูกันเอาเองนะครับพี่ อ่าเนี่ยพี่ดูนะพี่พระเก่าสวยนะครับเนื้อละเอียดเลยเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่วันนี้แบ่งปันอย่างเดียวนะครับต่อมานะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับพี่อ่าอันนี้เป็นพิมพ์นิยม เอ่อ เอ นะครับพี่เป็นพิมพ์นิยม เอ นะครับเนื้อหล่อเก่าโบราณนะครับพี่เนื้อหล่อเก่าโบราณนะครับดูนะครับรอยยิ้มเนี่ยลึกๆสวยๆนะพี่ยิ้มหลวงพ่อเนี่ยสวยๆนะพี่ลึกๆเลยพี่ชัดเจนเป็นเสี้ยวพระจันทร์เลยนะครับ เป็นเสี้ยวพระจันทร์เลยนะพี่แล้วพี่ดูเนื้อดิ เนื้อเก่ามากพี่ใต้ฐานเนี่ยเป็นรอยช่อนะครับพี่เป็นรอยตัดช่อนะเป็นรอยเดือยนะพี่นะ เนี่ยพระเก่าๆสวยๆนะพี่นะ พระเก่าๆสวยๆนั้นรอยยิ้มลึกๆเลยพี่เนี่ยพิมพ์ทรงสวยงามนะพี่นะองค์นี้พิมพ์ทรงถูกต้องนะครับ เอาไป หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับพี่องค์เนี้ย ต่อมานะเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับพี่วัดพระโคะนะครับพี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดเนื้อนวะออกวัดพระโคะนะครับ อ่าจังหวัดสงขลานะครับพี่จังหวัดสงขลาองค์นี้หล่อเก่าและสวยนะพี่องค์นี้หล่อเก่าและสวยสมบูรณ์นะพี่เอาไปห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่ เอาไปห้าร้อยบาทนะครับพี่องค์เนี้ยแบ่งปันแล้วนะครับ ต่อมานะเป็นพระหลวงพ่อปานขี่ไก่หางสามเส้นนะครับพี่เป็นพระเนื้อดินนะครับเก่าๆเนื้อสวยๆนะพี่เก่าๆเนื้อสวยๆนะพี่นะดูเนื้อก่อนพี่ดูเนื้อก่อนนะครับเก่าๆแล้วสวยด้วยพี่หลวงพ่อปานขี่ไก่หางสามเส้นนะครับองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาท เอาไปแปดร้อยบาทอยู่ในตลับพุกนะพี่ ต่อมานะเป็นพระปิดตานะครับวัดโมรีจังหวัดนนทบุรีนะเป็นปิดตาแร่บางไผ่นะครับพี่แล้วดูเม็ดแร่นะครับพี่เนี่ยดูมวลสารของแร่นะครับพี่โอ้โหขึ้นสนิมสวยๆเลยพี่ ขึ้นสนิมสวยๆเลยนะพี่นะพระเก่าเนื้อแห้งๆนะพี่ปิดตาแร่บางไผ่นะครับพี่องค์นี้เอาไป หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ เอาไป หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับพี่ปิดตาแร่บางไผ่นะครับพระเก่าสวยๆนะครับ รายการต่อมานะจ๊ะพี่เป็นเหรียญเอ่อหลวงพ่อแดงนะวัดเขาบันไดอิฐนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับพี่อันนี้ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรนะครับพี่ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรนะแต่เหรียญเนี่ย สวยงามนะครับมีความคมมีความชัดมีความลึกนะครับแล้วดูร่องรอยการตัดนะพี่นะเป็นการตัดฟันฉีกๆครึ่งซีกนะครับพี่เป็นเหรียญแท้ๆนะผมว่าเนี่ยดูง่ายๆแบบนี้พี่เหรียญคมตึงนะพี่อ่ะเหรียญนี้เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับเอาไปเก้าร้อยบาท ต่อมานะครับพี่ต่อมาเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่รอดนะครับอ่าวัดนายโรงนะครับพี่ดูนะครับ คราบรักดำๆนะพี่คราบรักดำๆสวยๆนะพี่ลูกนี้สวยนะครับพี่เนี่ยหลวงปู่รอดวัดนายโรงนะครับเบี้ยแก้เก่านะครับพี่เนี่ยโอ้โหเนื้อจัดมันมากนะพี่นะเขย่ามีประหลอดวิ่งนะครับประหลอดวิ่ง โอ้โหองค์นี้จัดจ้านนะครับพี่เดี๋ยวมาดูเนื้ออีกทีนึงดูเนื้อรักอีกทีนึงนะพี่เก่าๆสวยๆนะพี่เอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท เอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะพี่ ต่อมานะเป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับพี่เป็นปิดตาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเนื้อชินตะกั่วนะพี่หลังมีจานมือแบบนี้พี่พระเก่าสวยสมบูรณ์นะครับ พระเก่าสวยสมบูรณ์นะครับพี่องค์นี้เอาไปเก้าร้อยบาทนะพี่นะเอาไปเก้าร้อยบาทนะพี่ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะพอดีวันนี้ขอไปไว้หน่อยนะพอดีว่าต้อง ผมอัดคลิปล่วงหน้าก่อนนะครับพี่วันเนี้ยเพราะว่าพรุ่งนี้ผมอันเนี้ยสมมุติว่าวันนี้เป็นวันที่สิบสี่นะผมอัดวันที่สิบสามตอนมืดนะครับพอดีวันที่สิบสี่ผมติดงานนะครับพี่ต่อมานะเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัว หลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วรุ่นหนึ่งนะครับพี่เหรียญหล่อเก่านะครับพี่เนื้อทองแดงนะพี่เนื้อจัดๆแบบนี้นะครับ เนื้อจัดๆแบบนี้นะครับพี่พระเก่าสวยสมบูรณ์นะครับหล่อได้สวยสมบูรณ์มากนะครับพี่ลูกเอ่อองค์นี้นะครับ องค์นี้เอาไป หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับพี่ๆท่านไหนยังไม่มีนะครับจัดได้จัดนะพี่นะจัดได้จัด ต่อมานะครับพี่เป็นหนุมานนะครับเป็นหนุมานหลวงปู่ทิมนะครับวัดระหารไร่นะครับพี่อ่าองค์นี้เนี่ยไม่มีพี่หลายๆท่านสนใจนะครับแล้วดูนะครับดูช้าๆชัดๆกันไปเลยนะพี่นะ ดูช้าๆชัดๆกันไปเลยนะครับพี่ผมก็ไม่รู้ว่าจะส่องตรงไหนพี่ดูนะพี่นะ อ่าเนี่ยพี่ดูนะครับร่องรอยความคมนะครับ เนี่ยสวยนะครับพี่เป็นเนื้อนวะนะพี่หนุมานหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับ องค์นี้สวยเก่านะครับพี่เอาไป หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ เอาไป หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับพี่ ต่อมานะเป็นพระอุปคุตนะครับพี่เนื้อสำริดเก่าโบราณเลยนะพี่นะ เนื้อสำริดหล่อเก่าโบราณเลยนะพี่นะเนี่ยแบบนี้นะพี่เนื้อจัดๆนะพี่โอ้โหเนื้อเก่าจัดมากนะพี่นะองค์เนี้ย เป็นพระอุปคุตนะครับพี่โบราณโบราณแบบนี้พี่เอาไปแปดร้อยบาทนะจ๊ะพี่ ต่อมานะเป็นหนุมานนะครับไม้แกะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับพี่ตัวเนี้ยพี่สวยๆนะครับมีการแปะทองลงรักนะครับพี่แล้วก็มีการทาทองมานะครับพี่แล้วมีร่องรอยการจานมือด้วยพี่ร่องรอยการจานมือเก่าๆนะพี่ หนุมานตัวนี้สวยๆนะครับตัวนี้สวยๆนะพี่ เอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับหนุมานหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะแล้ว ใต้ ท้องแข้งนะพี่จะมีเอ่อเป็นเหมือนเป็นก้อนมวลสารนะไม่รู้เขาเรียกอะไรนะพี่ ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะพี่นะเอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วกัน ต่อมานะเป็นพระสมเด็จปกโพนะครับเจ้าคุณนอนะครับพี่ปีสองห้าหนึ่งสามนะครับเนื้อผงนะครับพี่พระเก่าสวยนะครับดูคราบแป้งเดิมๆนะพี่คราบแป้งเดิมๆยังอยู่เลยนะครับพี่เนี่ยพี่ดูดิคราบแป้งสวยๆเลยนะพี่นะเนี่ยคราบแป้งสวยๆเลยนะพี่องค์นี้พระเก่าสวยนะครับพี่ดูเส้นสายรายยันนะครับ เส้นสายรายยันสวยๆเลยพี่เนี่ยพระเก่าสวยสมบูรณ์มากนะครับพี่องค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับสมเด็จเจ้าคุณนอนะครับปีหนึ่งสามนะพี่สมเด็จนาคปกพระแท้นะครับคราบราราขึ้นนะพี่ รายการต่อมานะครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญพระพุทธวิริยากรนะครับพี่สองสี่ห้าแปดนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกในการฌาปนกิจนะเป็นรูปทรงเต่านะพี่นะ เป็นเหรียญรูปทรงเต่าและเหรียญปั๊มนะครับสวยๆแบบนี้ด้วยพี่ สวยๆแบบนี้ด้วยพี่เนี่ยพี่ดูนะความเก่า เนื้อเนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้พี่สวยๆนะพี่เอาไป หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับเหรียญนี้เอาไป หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ รายการต่อมานะครับพี่เป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีนะครับพี่เนี่ยเป็นพระหล่อโบราณนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับองค์นี้เป็นพระปิดตาอยู่ในใบโพนะพี่ อ่าเหรียญนี้นะครับพี่องค์นี้นะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับพี่ รายการต่อมานะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะวัดตโนดหลวงนะครับข้างหลังไม่ได้พอกข้างนะครับพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเพียวๆนะสองสี่เก้าแปดนะพี่ สองสี่เก้าแปดแล้วเหรียญสวยนะครับ เหรียญสวยคมๆชัดเจนนะครับพี่เหรียญนะพี่เดิมๆเลยครับทองแดงเดิมๆแล้วพี่ดูเส้นสายฝนนะวิ่งวิ่งสวยๆนะพี่ วิ่งสวยๆเลยนะพี่นะเหรียญนี้เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วกันครับพี่เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาท ต่อมานะครับหนุมานนะครับงาแกะหลวงพ่อสุนวัดสารกุลนะครับพี่ อันนี้เป็นหน้ากระบี่นะครับพี่ขออภัยครับองค์นี้เป็นหน้าโขนนะครับพี่งาแกะเก่าสวยสมบูรณ์นะครับพี่แบบนี้พี่งาฉ่ำๆเลยพี่นะเป็นงานะพี่นะไม่ใช่เรซินนะครับ ตัวนี้เอาไป หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับพี่หนุมานหลวงพ่อสุนวัดสารากุลนะครับเอาไป หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับพี่อ่าตัวนี้เก่าสวยนะครับพี่เนื้อฉ่ำๆนะพี่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ต่อมานะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับเหรียญเก่านะครับพี่เป็นเหรียญเก่า สองพันสี่ร้อย กว่าๆพี่แล้วพี่ดูความเก่านะพี่เป็นเหรียญแท้นะพี่นะแบบนี้เป็นเหรียญแท้ดูง่ายนะพี่นะดูคราบความเก่าเอานะพี่ดูความเก่านะพี่ปึกเลยพี่เนื้อทองแดงปึกๆเลยนะพี่นะข้างหลังเป็นมณฑปนะพี่ร่องรอยการผ่านสมรภูมินี่ก็ไม่เบานะพี่นะเหรียญเนี้ย เอาไปสี่ร้อยบาทแล้วกันครับพี่เหรียญหลวงพ่อโอภาสีไปสี่ร้อยบาท ต่อมานะพี่เป็นพระผงสุพรรณนะครับเนื้อดินนะครับพี่พระเก่าสวยนะครับข้างหลังเป็นรอยลายนิ้วมือกดแบบนี้เลยพี่แล้วคราบกุเนี่ยสวยๆเลยพี่พระมีคราบกุสวยๆนะพี่นะพี่ดูดิ คราบกุแน่นๆเลยพี่องค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะพระผงสุพรรณนะพี่คราบกุสวยๆนะพี่เอาไปแปดร้อยบาทอยู่ในตลับพุกนะพี่ ต่อมารายการสุดท้ายนะเป็นพระปิดตานะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับพี่เนื้อผงคุกลักนะครับแล้วก็จุ่มลักปิดทองเก่าด้วยพี่ จุ่มรักแล้วปิดทองเก่านะพี่พี่ดูเนื้อดิเนื้อเก่ามากเลยพี่นะองค์นี้เนื้อเก่าและสวยด้วยนะพี่อ่ะองค์นี้เอาไป แปดร้อยบาทเช่นกันครับพี่อ่ะยังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพี่สวัสดีครับ